ย้อนไปเมื่อครั้งที่มีการเผยแพร่มังงะตอนที่ เจ็ดร้อย ซึ่งเป็นตอนจบของการ์ตูนเรื่อง NARUTO เรียกได้ว่าเป็นตอนที่สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าสาวกของ NARUTO เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข้ามเวลาจากตอนที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า มาจนถึงตอน เจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งระยะห่างระหว่างสองตอนนี้มีระยะห่างกันประมาณ สิบ กว่าปีค่ะ จึงทำให้แฟนๆได้เห็นภาพลักษณ์รวมไปถึงพัฒนาการของตัวละครต่างๆในเรื่องนี้ที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว อีกทั้งแต่ละคนก็ได้มีครอบครัวเป็นของตัวเองซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยว่าใครได้ลงเอยกับใครบ้าง ทั้งนี้ก็ยังรวมไปถึงการเผยโฉมหน้าของบรรดาทายาทของตัวละครในเรื่องนี้ด้วย และหนึ่งในนั้นก็มีตัวละครอยู่อีกหนึ่งคนค่ะ ที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือสาวสวยคนหนึ่งที่เป็นผู้ครอบครองหัวใจนินจาหนุ่มผู้รักสุนัขอย่างอินุสึกะคิบะ ซึ่งก็มีหลายคนที่อาจจะรู้จักเธอแล้ว แต่ก็มีอยู่ไม่น้อยนะคะที่ไม่รู้จัก นั่นเป็นเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครของเรื่องนี้ แต่บทบาทรวมไปถึงการปรากฏตัวของสาวคนนี้นั้นเรียกได้ว่าบทบาทน้อยเหลือเกิน และในวันนี้MEUNDERE FanTo ก็จะนำทุกคนมาทำความรู้จักกับผู้หญิงที่เป็นคนรักของคิบะกันค่ะ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าทามากิ ทามากิมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกคิบะนั่นแหละค่ะ ก่อนหน้านี้ทามากิทำงานอยู่ที่ร้านค้าอาวุธของย่าแมวซึ่งเป็นคุณย่าของเธอ แล้วก็อาศัยอยู่กับบรรดาแมวๆอีกจำนวนมาก รวมไปถึงนินจาแมวที่มีความสามารถในการพูดภาษามนุษย์ได้ อย่างเช่นเดนกะแล้วก็ฮีนะ โดยที่ร้านของย่าแมวนั้นจะตั้งอยู่ในเขตของโซลาคุที่เป็นเขตของเมืองร้าง ในอดีตเนื่องจากร้านอาวุธของย่าแมวนั้นเป็นดั่งคลังอาวุธของตระกูลอิจิฮะ จึงมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดี ทำให้ในตอนเด็กๆ ทามากิได้มีโอกาสที่จะได้พบกับอิทาจิแล้วก็ซาสึเกะอยู่บ่อยครั้ง จากนั้นหลายปีต่อมาหลังเกิดโศกนาฏกรรมของตระกูลอุจิฮะ ทามากิก็ได้พบกับซาสึเกะอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันซะนาน และยังได้เจอกับสมาชิกทีมเจ็ดอีกทั้งสองคน ซึ่งก็คือ NARUTO และก็ซากุระ ซึ่งทีมเจ็ดถูกจ้างวานจากย่าแมวให้มาทำภารกิจในการทำสารานุกรมอุ้งเท้าแมว ซึ่งเหลือเพียงตัวสุดท้ายนั่นก็คือตาประทับของอุ้งเท้าของเนโกะมาตะนั่นเองค่ะ หลายปีต่อมาทามากิปรากฏตัวอีกครั้งด้วยภาพลักษณ์ของเด็กสาวที่มีหน้าตาสะสวย ผมของเธอมีสีน้ำตาลยาวจรดไปถึงเอว ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอที่ตรงกับเนื้อหาที่อยู่ในมังงะและก็อนิเมะ โดยเป็นฉากที่ซาสึเกะและพรรคพวกแวะมาซื้ออาวุธนินจาเพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้กับอิทาจิ หลังจบสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ ทามากิและแมวอีกหลายตัวของเธอก็ได้ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านโคโนฮะ และที่นั่นก็ทำให้ทามากิได้พบกับคิบะด้วยความบังเอิญ ความสวยความน่ารักของทามากิสะกิดตาสะดุดใจคิบะอย่างจัง จนเรียกได้ว่าเป็นรักแรกพบเลยก็ว่าได้ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะได้พูดจาปราศัยกัน ก็ถูกอากามารุมาขัดขวางเข้าซะก่อน โดยเนื้อหานี้จะปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มพิเศษที่มีชื่อว่าคัมภีร์แห่งสายฟ้า ตอนสัตว์ป่าผู้ถูกยิงด้วยความรัก และในนวนิยายโคโนฮะฮิเดนซึ่งเป็นเรื่องราวของเหล่าเพื่อนๆและก็คนสนิทของ NARUTO และฮินาตะที่ต่างก็พากันเสาะหาของขวัญสุดพิเศษเพื่อที่จะนำมามอบให้เป็นของขวัญในวันแต่งงานแก่คนทั้งคู่และแน่นอนว่าสำหรับสมาชิกทีมแปดอย่างคิบะ อากามารุ และก็ชิโนะนั้นเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับพวกเขา แม้ว่าจะยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องของของขวัญแต่สมาชิกทีมแปดก็ได้รับคำแนะนำจากโคเรไนผู้เป็นอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำผึ้งชั้นเลิศน้ำผึ้งในตำนานซึ่งน้ำผึ้งชนิดนี้เป็นของที่หายากและไม่มีขายอยู่ทั่วไปโคเรไนได้แนะนำให้พวกชิโนะลองไปดูที่โซลาคุเพราะที่นั่นเป็นตลาดมืดที่จะมีพ่อค้านำของหายากมาขายรวมไปถึงอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับคนเลี้ยงผึ้งดังกล่าวนี้ก็ได้และด้วยเหตุนี้ชิโนะคิบะและอากามารุก็ได้ร่วมมือกันในการทำภารกิจสุดท้ายในฐานะของทีมแปดในการเดินทางไปยังโซราคุเพื่อเสาะหาแหล่งที่มาของน้ำผึ้งชั้นเลิศเพื่อนำมาเป็นของขวัญวันแต่งงานสุดพิเศษให้กับฮินาตะผู้เป็นเพื่อนรักของพวกเขา แม้จะย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านโคโนฮะแต่ทามากิก็มักจะแวะมาเยี่ยมเยือนย่าของเธออยู่เสมอขณะที่กลุ่มของคิบะเดินตรวจสอบไปยังบริเวณต่างๆที่ร้างซึ่งผู้คนภายในโซราคุด้วยความหวังว่าจะพบเบาะแสของคนเลี้ยงผึ้งระหว่างนั้นเขาก็พบเข้ากับแมวนินจาตัวหนึ่งด้วยความบังเอิญ สำหรับคิบะนั้นแม้ว่าช่วงแรกที่เขาได้พบกับแมวนินจาอย่างโมโมะเขาจะแสดงท่าทีที่ประทับใจแมวนินจาที่มีความสามารถในการกลบกลิ่นของพวกมันได้เป็นอย่างดีชนิดที่ว่าแม้แต่จมูกของเขากับอากามารุก็ยังไม่สามารถได้กลิ่นของมันแต่ก็ยังไม่ทันที่จะได้พูดคุยอะไรกันมากนักเพราะความยียวนกวนประสาทประกอบกับความไม่ไว้วางใจของโมโมะที่มีต่อพวกคิบะจึงทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าประทะกันในที่สุดก่อนที่สถานการณ์ดังกล่าวจะถูกคลี่คลายด้วยการปรากฏตัวของเด็กสาวที่มีหน้าตาที่น่ารักอย่างทามากิ ทามากิทักทายพวกคิบะอย่างใจดีเธอตื่นเต้นอย่างมากเมื่อคิบะบอกว่าเขานั้นเป็นนินจาผู้ใช้สุนัข ซึ่งทามากิก็อาสาที่จะนำทางพวกคิบะไปยังป่าที่เป็นที่ตั้งของคนเลี้ยงผึ้งระหว่างทางคิบะและทามากิพูดคุยกันอย่างออกรสซึ่งดูเหมือนว่าทามากิจะสนใจในตัวของคิบะอยู่ไม่น้อยแม้ว่าภาพลักษณ์และการแสดงออกเหล่านั้นของคิบะที่อยู่ต่อหน้าเด็กสาว ในสายตาและความคิดของอากามารุกับชิโนะนั้นกลับมองว่ามันช่างแตกต่างจากตัวตนที่แท้จริงของคิบะที่แสดงต่อพวกเขาเสียเหลือเกิน แต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าทั้งตัวและหัวใจของคิบะจะถูกฝังลงลึกในหลุมแห่งความรักชนิดที่ว่าถอนตัวไม่ขึ้น แต่พอถูกชิโนะเอ่ยถามตรงๆว่าคิบะชอบผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคิบะกลับปฏิเสธและเฉยๆไปอย่างไม่เนียนเอาซะเลย แม้ว่าจะไม่มีการกล่าวถึงหรือเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างทามากิแล้วก็คิบะว่าสานต่อความสัมพันธ์ต่อจากนี้ยังไงบ้างแต่ในมังงะตอนที่เจ็ดร้อยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างทามากิกับคิบะนั้นอยู่ในขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นคนรักของกันนั่นเองค่ะเมื่อข้ามมาในภาคโบรูโตะ The Movie แม้ว่าจะไม่มีฉากให้เห็นเยอะๆเหมือนกับคนอื่นถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าทามากินั้นกำลังยืนดูการประลองในรอบที่สามของการสอบจูนินอยู่โดยยืนอยู่กับคิบะแล้วก็อากามารุพร้อมด้วยแมวของเธอนั่นเองค่ะ เกร็ดความรู้สำหรับคลิปนี้ โซลาคุเป็นพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งในนั้นก็จะมีร้านอาวุธที่เป็นคลังอาวุธและแหล่งข้อมูลของตระกูลอิจิวะอยู่ด้วย นั่นก็คือร้านของย่าแมวที่อาศัยอยู่กับทามากิผู้เป็นหลานสาว และนอกจากนั้นยังเป็นพื้นที่ของตลาดมืดที่เป็นแหล่งค้าขายอาวุธต้องห้ามของผิดกฎหมาย รวมไปถึงสินค้าที่หาซื้อไม่ได้ตามตลาดทั่วไป สำหรับโซลาคุนั้นเป็นดั่งสวงสวรรค์ของพวกแมว ที่มีทั้งแมวปกติรวมไปถึงกลุ่มนินจาแมวที่อาศัยอยู่ที่นี่ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของทามากิ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของเรา อย่าลืมกดซับตาไคร้นะคะ รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นก็ต้องลองติดตามดูค่ะ